กองทัพบกยังคงจัดอากาศยานในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินในพื้นที่ห่างไกลเพื่อให้ได้เข้ารับการรักษาอย่างทันท่วงที โดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบหกโดยกองร้อยทหารพรานที่สามหกศูนย์ห้าฐานปฏิบัติการบ้านศพเมยจัดนายสิบพยาบาลพร้อมกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยอำนวยความสะดวกให้ความช่วยเหลือส่งต่อผู้ป่วยทางอากาศยานให้กับทีมแพทย์ฉุกเฉิน SkyDoctor โดยชุดปฏิบัติการบินทหารบกหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาทได้จัดเฮลิคอปเตอร์แบบฮทสองหนึ่งสองสนับสนุนสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติปฏิบัติภารกิจให้ความช่วยเหลือส่งต่อผู้ป่วยทางอากาศยานซึ่งผู้ป่วยรายดังกล่าวเป็นผู้ป่วยเพศหญิงมีอาการครรภ์เป็นพิษเนื่องจากการตั้งครรภ์จำเป็นต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน โดยทีมแพทย์นะคะได้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศพเมยตำบลแม่สามแลบอำเภอศพเมยเพื่อส่งตัวเข้ารับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลแม่เสรียงอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน สำหรับภารกิจในครั้งนี้ใช้เวลาบินประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีค่ะซึ่งถ้าหากเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทางรถยนต์อาจจะต้องใช้เวลาในการเดินทางมากกว่าเจ็ดชั่วโมงเลยทีเดียว